ล่าสุด กระทรวงการคลังประกาศแล้ว งดโอนเงิน สี่ วัน สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านเลยนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับล่าสุดนะครับเช้าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับทาง กระทรวงการคลังก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับกับนักข่าวนะครับจากสำนักต่างๆนะครับถึงการโอนเงินนะครับว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับก็คือวันนี้นะครับจะมีการโอนเงินหรือไม่นะครับนักข่าวก็ได้สอบถามไปนะครับก็มีการตอบกลับออกมาว่านะครับก็ช่วงนี้นะครับจะมีการงดโอนเงินสี่วันนะครับเพราะวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดวันหยุดให้ดูนะครับตรงนี้ก็เป็นปฏิทินนะครับที่เป็นวันหยุดของ ทางธนาคารนะครับตั้งแต่วันศุกร์นะครับคือวันนี้วันที่หนึ่งนะครับ เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับซึ่งธนาคารเนี่ยเป็นวันหยุดของธนาคารด้วยนะครับแล้วก็วันเสาร์ที่สองวันอาทิตย์ที่สามก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับธนาคารก็จะไม่โอนเงินให้นะครับกรุงไทยก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับและวันที่สี่นะครับอีกวันหนึ่งนะครับก็คือหยุดยาวเลย วันที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเป็นวันฉัตรมงคลนะครับและจะมาเริ่มโอนให้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ห้านะครับวันอังคารที่ห้านะครับซึ่งพบว่าวันที่ห้าเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาทนะครับให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยนะครับน่าจะโอนให้ทั้งหมดเลย สองจุดหก ล้านรายนะครับน่าจะเป็นประวัติการณ์ที่โอนวันเดียวมากที่สุดเพราะว่า ทางกระทรวงการคลังได้เคยแจ้งมาแล้วนะครับว่า จะโอนให้แล้วเสร็จภายในวันที่แปดนะครับก็คือภายในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับโดยกลุ่มเนี่ยที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ยก็จะได้รับควบไปเลยสองเดือนนะครับก็คือวันที่ห้าเนี่ยท่านที่ได้รับวันที่ห้าเนี่ยคือจะได้รับควบของเดือน เมษายนไปด้วยเพราะเดือนเมษายนท่านไม่ได้รับใช่ไหมครับ คือวันที่ห้าเนี่ยท่านเฮแน่นอนท่านได้รับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับได้รับ หนึ่งหมื่น บาทเพราะมันจะควบสองเดือนก็คือเดือนเมษายน ห้าพัน เดือนพฤษภาคม ห้าพัน มารับในวันที่ห้าเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับทีเนี้ย คนที่กำลังรอสถานะต่างๆเนี่ยนะครับก็เตรียมเฮได้เลยวันที่ห้าท่านรับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะว่ามันเป็นการรอคอยที่ยาวนานเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนเต็มนะครับตอนนี้ก็ จะเริ่มโอนเงินให้นะครับในวันที่ห้านะครับเริ่มโอนให้วันที่ห้า แต่ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าวันที่หกเนี่ยจะมีการโอนหรือไม่นะครับวันที่หกก็เป็นวันหยุดของทางธนาคารเช่นกันนะครับ แต่ถ้าวันที่หกหยุดนะครับวันที่เจ็ดเนี่ยก็จะสามารถโอนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือมันจะอยู่ในกำหนดการนะครับ ที่กระทรวงการคลังได้แจ้งมาว่าให้แล้วเสร็จภายในวันที่แปดนะครับวันที่แปดซึ่งก็ยังมีระยะเวลาอีกหนึ่งวันก็คือวันที่แปดก็ยังสามารถโอนเงินได้อีกนะครับเพราะเป็นวันทำการของทางธนาคารปกตินะครับก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือสามารถรับเงินได้นะครับเยอะที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่ห้าเพราะมันอั้นมาสี่วันนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยเช็คตนเองตรวจสอบสถานะดูนะครับว่าในช่วงวันนี้นะครับมีใครที่สถานะเปลี่ยนบ้างวันเสาร์มีใครที่สถานะเปลี่ยนบ้างวันอาทิตย์มีใครที่สถานะเปลี่ยนบ้าง มี เอส เอ็ม เอส มาหรือเปล่าวันที่สี่ก็คือวันจันทร์มี เอส เอ็ม เอส มาสถานะเปลี่ยนหรือเปล่าเพราะว่าสถานะจะเปลี่ยนไปอย่างไรมันไม่เกี่ยวกับวันหยุดราชการหรือวันหยุดของทางธนาคารมันเป็นที่ระบบระบบมันมีการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแต่ในเรื่องของการโอนเงินมันอาจจะเปลี่ยนสถานะแล้วมันก็จะทบไปเรื่อยๆมีจำนวนคนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับและก็จะมาอั้นโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับในวันที่ห้านั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยวันที่ห้าเนี่ยเขาประกาศไว้แล้วว่า สองจุดหก ล้านรายเนี่ยจะโอนภายในสัปดาห์นี้วันที่ห้าน่าจะโอนเป็นล้านแน่นอนนะครับแต่ผมคาดว่าน่าจะโอนทีเดียวไปเลยแหละเพราะว่ามันอั้นมาหลายวันนะครับซึ่งตรงนี้ก็ขอย้ำชัดกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับก็หยุดโอนนะครับสี่วันนะครับไม่ต้องไปเช็ค เอ ที เอ็ม ให้เดือดร้อนนะครับตรงนี้ก็ขอแจ้งเอาไว้นะครับและ อีกกรณีหนึ่งนะครับเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมีผู้ผ่านเกณฑ์ล่าสุดเนี่ยนะครับท่านลวรณได้แจ้งมา เมื่อช่วงค่ำๆเมื่อวานนี้เองนะครับในวันที่สามสิบนะครับช่วงเย็นๆนะครับก็แจ้งเข้ามาว่ามีคนที่ผ่านเกณฑ์แล้วเนี่ยสิบเอ็ดล้านคนนะครับแล้วก็กลุ่มที่ขอข้อมูลเพิ่มเติมไปเนี่ยตอนแรกก็มีจำนวนหกล้านตอนนี้มีคนตอบเข้ามา ห้าจุดห้า ล้านและก็เพิ่มมาอีกหลายแสนคนนะครับแต่ก็ยังเหลืออยู่อีกอีก แปดแสน คนที่ยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับซึ่งตรงเนี้ยใครที่ยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็ขอให้เร่งด่วนเลยนะครับอีกจำนวน แปดแสน รายนะครับถ้าไม่งั้นเดี๋ยวท่านอาจจะโดนตัดสิทธิ์ออกไปก็เป็นได้และก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้รับเงินช้าออกไปอีกนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับที่จะได้รับเงินนะครับอันนี้ก็ หนึ่งหมื่น บาทแน่นอนนะครับสำหรับกลุ่มขอทบทวนสิทธิ์ซึ่งขณะนี้ระบบก็ยังเปิดให้ทบทวนสิทธิ์อยู่นะครับซึ่งวันหยุดราชการสี่วันเนี่ยนะครับทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์ไม่ได้หยุดนะครับก็ต้องขอแจ้งไว้เลยว่า วันหยุด สี่ วันทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์สามารถโทรไปหาท่านได้ทุกเมื่อเตรียมรับโทรศัพท์กันไว้ด้วย แล้วก็จะลงพื้นที่ไปเก็บข้อมูลของท่านด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตอนนี้มีการทบทวนสิทธิ์มาแล้วนะครับแปดล้านรายนะครับ ก็ถือว่ายังเป็นจำนวนที่สามารถรับได้อยู่นะครับ ก็แจ้งไว้ตรงนี้นะครับ ว่าวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้อาจจะมีการโอนให้ทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ผู้ที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดเลย สามจุดหก ล้านรายนะครับ แต่เรื่อง เอส เอ็ม เอส ข้อความสถานะต่างๆ ก็อาจจะมีการแจ้งเพิ่มเติมเข้าไป เพราะตอนแรกที่แจ้งไว้ว่า สิบจุดหก ตอนนี้เพิ่มมาเป็น สิบเอ็ด นะครับ ก็น่าจะเพิ่มมาอีกประมาณ หนึ่ง ล้านรายนะครับ เพิ่มอีกประมาณ หนึ่ง ล้านราย ในช่วง สี่ วันนี้แหละ น่าจะมีคนที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มมากขึ้นนะครับ จากตรงนี้นะครับ ดูข้อมูลจากการอัปเดตล่าสุดจากทางกระทรวงการคลัง ท่านลวรณได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยในวันที่ ห้า เนี่ยนะครับ ใครจะได้เฮมากที่สุดก็คือกลุ่มนี้นะครับ ก็คือกลุ่มที่ขึ้นบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ยืนยันย้ำชัดมาแล้วนะครับ ว่าคนที่ขอทบทวนสิทธิ์เนี่ยและอยู่สถานะเนี่ย ท่านได้รับอย่างแน่นอนนะครับ ท่านได้รับเงินอย่างแน่นอน เพราะได้ยืนยันมาแล้วว่าสถานะสุดท้ายนะครับ ที่จะได้รับเงินนั้นก็คือสถานะที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับใครที่ได้ขึ้นสถานะอันนี้นะครับ ก็รอรับเงินได้เลยนะครับ ก็อาจจะไปได้รับเงินในวันที่ ห้า หรือไม่ก็วันที่ เจ็ด หรือไม่ก็วันที่ แปด นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็มีเวลาอีก สี่ วันนะครับ ก็ใครที่ยังรอเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ ก็ ขอให้เปิดโทรศัพท์ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็เตรียมเอกสารต่างๆของท่านเอาไว้ให้พร้อมให้ครบนะครับ บัตรประจำตัวประชาชน อาจจะเป็น เอ่อ เอกสารร้านค้าต่างๆ เอกสารการจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรอย่างเงี้ยนะครับ บางคนไปเช่าที่นะครับ บางคนไปตลาดนัดอย่างเงี้ยนะครับ พวกแม่ค้านะครับ ก็มันไม่ได้เปิดตลาดแล้วอะนะครับ ก็บางคนก็ไม่มีรูปนะครับ บางคนก็ไม่มีข้อมูลทางออนไลน์นะครับ จริงๆแล้วสามารถใช้ข้อมูลทาง Facebook ได้นะครับ บางทีเรามาขายของอย่างเงี้ย เรามีการโพสต์ลงไปในโลกออนไลน์ เราก็ลองเปิดให้เจ้าหน้าที่ดูก็ได้นะครับ ว่า ตรงนี้เรามีการค้าขายจริง เรามีการทำอาชีพนี้จริงๆนะครับ ก็เราส่วนใหญ่เราก็จะโพสต์ผ่าน Facebook นี่แหละนะครับ ก็สามารถใช้ข้อมูลจาก Facebook เนี่ยได้นะครับ สำหรับในเรื่องของกรณีที่เขาจะมาตรวจสอบนะครับว่า เราเนี่ยทำอาชีพนี้จริงหรือเปล่า ประกอบอาชีพนี้จริงหรือเปล่า และเดือดร้อนจริงๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งตรงนี้ข้อมูลสองส่วนแรกเนี่ยท่านมีอยู่แล้วแหละ ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็รูปถ่ายของท่าน รูปถ่ายของท่านเนี่ยเขาก็ถ่ายจากตัวท่านเองนั่นแหละนะครับ ทีนี้มันจะบางคนจะมีปัญหาก็คือเอกสารนะครับ อันสุดท้ายนี่แหละนะครับ ก็จะเป็นเอกสารข้อมูลที่ท่านประกอบอาชีพนี้จริงๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับ บางคนไม่ได้มีการถ่ายรูปเอาไว้ และร้านค้าก็ถูกปิดนะครับ ถูกเลิกจ้างอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็ ขอให้ค้นหาข้อมูลเตรียมเอาไว้ก็แล้วกันนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ ซึ่งถ้าครบข้อมูล สาม ข้อมูลนี้ได้แน่นอนนะครับ มันจะขึ้นสถานะว่าขอ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ท่านขอทบทวนสิทธิ์เนี่ย อันเนี้ยสถานะนี้ได้รับเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าข่าวนี้นะครับ นายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ บางคนก็คอมเมนต์มาบอกว่าหมดกำลังใจแล้วนายเอกจะทำอย่างไรนะครับ อาจจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้นะครับ ผมก็ต้องขอบอกว่าให้ตั้งสตินะครับ ตั้งสติอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่สามารถไปทำอะไรได้นะครับ ผมก็เป็นเพียงแค่คนที่ให้กำลังใจกับทุกท่านทุกคนนะครับ ก็ถ้า มัน ไม่ไหวจริงๆนะครับ ก็ให้ออกไปคุยกับ คนที่เรารักนะครับ ออกไปหาคนที่เรารักนะครับ ก็น่าจะได้คำแนะนำดีๆนะครับ โทรไปนะครับ หาคุณพ่อ หาคุณแม่ โทรไปหาคุณตาคุณยายนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็อาจจะช่วยได้นะครับ หรือไปคุยกับ พระสงฆ์ต่างๆนะครับ ก็อาจจะมีข้อคิดคติธรรมเตือนใจเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ก็ ขอฝากเอาไว้เลยนะครับ ว่าฟ้าหลังฝนยังมีเสมอนะครับ แล้วก็เช้าวันใหม่สดใสกว่าวันนี้แน่นอนนะครับ นายเอกขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สู้ต่อไปต้องก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปให้ได้ เกิด มาทั้งทีต้องสู้นะครับ สู้อย่างเดียวนะครับ สู้เท่านั้น นะครับ ต้องผ่านไปให้ได้นะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ คนไทยไม่ทิ้งกันแน่นอนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่า
สิทธิ์เนี่ย
คลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์
แต่ละกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่สี่มีจำนวนมากซึ่ง
ก็ฝากกดแชร์ ออกไป
จะทำให้การตรวจสอบของผู้พิทักษ์สิทธิ์เนี่ยที่รับผิดชอบโดยตรงไม่เพียงพอทั่วถึงก็
และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ
ให้คลังจังหวัดเนี่ยพิจารณามอบหมายนะครับบุคคลนะครับซึ่งเรียก